เดี๋ยวใช่ไหม ใช่เหรอเฮ้ยใช่จริงด้วย
ใช่ดิ
เดี๋ยวทำไมผอมลงขนาดนี้ ลุงเดี๋ยวช
โอ้ย่
วยกันหน่อยช่วยกันมากับผมนะลุง
รู้แล้ว
อ๋อลุงรู้หมดเลยเหรอ
รู้
ตอนนั้นผมเจอลุงชัยยังไม่รู้
เจอแล้ว เฮ้ยมึงจำไม่ได้เหรอ
ผมก็ลืมไงลุงขอโทษได้ไหมล่ะ
เออไม่เป็นไร ไม่ถือสากัน
สวัสดีครับผมและเดินเข้าป่านะครับทุกคนครับ ในวันนี้นะครับผมแล้วก็ลุงชัยนะครับเดินทางเข้ามาหาหนุ่มกะเหรี่ยงกันอีกแล้วนะครับทุกคนนะ เนื่องจากว่าหนุ่มกะเหรี่ยงเนี่ยเขาบอกกันว่าก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับทุกคนลุงชัยเนี่ยบอกกับผมนะครับว่า หนุ่มกะเหรี่ยงเนี่ยออกมาจากเมืองได้แล้วนะครับหนีออกมาได้แล้วแต่ว่าตัวเนี่ยผอมแห้งทรุดโทรมมากๆเลยนะครับทุกคนนะเนี่ยลุงชัยมาถึงนี่แล้วนะครับทุกคน นี่ลุงชัยถึงไหนละตรงไหนอีกน้องไปอยู่ตรงไหน
ข้างหน้าโน่นนี่
ไกลไหม
ไกลอยู่
จะเจอจริงไหมเนี่ยลุง
ต้องเจอดิ มาใครน่ะ
ผมไม่เจอน้องนานมากๆแล้วนะยังมีชีวิตอยู่เหรอ
นี่ดิ
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปตามลุงชัยกันเลยดีกว่าครับทุกคนครับหวังว่าวันนี้เราคงจะเจอหนุ่มกะเหรี่ยงนะครับทุกคนนะไปเดี๋ยวเดินทางกันเลยดีกว่าทุกคนเดินทางอีก ไกลเหมือนกันทุกคนนะเนี่ยตามทางนี้ไปกันอีกไกลอยู่แล้วก็ต้องเข้าป่าลึกกันอีกนะครับทุกคนนะไปเดินทางกัน ลุงผมได้ยินเสียงน้ำไหลอ่ะ ผมงงที่ว่าตรงนี้ไม่มีสายน้ำเลยมีเสียงน้ำไหลได้ไงอ่ะ
แปลกเนอะ
แปลกนะลุงแต่ น้องรอลุงตรงไหนเอ่ย
บริเวณข้างหน้านี่แหละ
อุ้ยลุงไปตรงต้นไม้ต้นนี้ลุง เนี่ยด้านหน้าเนี่ย ไป โอ้ต้นเริ่มเลยเหมือนกล้วยไม้เยอะมากลุงชัย กล้วยไม้สวยๆทั้งนั้นเลย นะเห็นไหมทุกคน เขาแกะนะครับทุกคนเจอกันไหมเดี๋ยวผมจะซูมให้ชมกัน ตรงนั้น เจอกันชัดหรือเปล่า ตรงนั้นเขาแกะนะครับ เดี๋ยว วันนี้ปัจจัย เหตุสำคัญของเราเลยคือหนุ่มกะเหรี่ยงนะทุกคนนะต้องช่วยน้องกลับบ้านนะครับ นี่ก็เดินทางมา ถามว่าถึง3 กิโลอย่างที่ลุงชัยบอกยังถึงแล้วนะครับจากป่าโซนนู่นนะครับโซนที่ผมนะครับมากับลุงชัยนะครับข้ามมาตรงนี้นะครับจาก เป็นป่าแบบป่าที่แบบมีแต่ต้นไม้ตอนเนี้ยเป็นป่าไผ่ไปแล้วนะครับคือข้ามไปอีกโซนหนึ่งแล้วอ่ะ เป็นไรลุง
ยุงเยอะ
โอ้ขาลุงเป็นแผลหมดเลยนะ
ออกไป
ผมบอกลุงแล้วให้ใส่รองเท้า ส่วนมากลุงไม่ค่อยใส่ไง เลย รู้ป่ะ บุคคลอะไร เฮ้ย ได้กลิ่นเหมือนแบบมีแบบ สัตว์ป่าอะไรเงี้ยลุงชัย
อืม
ได้กลิ่นไหมเหมือนเป็นกลิ่นของ
อืม
ขนสัตว์อะ คว้า อยู่ตรงไหนลุง ไกลไหม
นี่เลยแต่สู้
อีกไกลไหม
แต่นี่แหละ เอ็งลองเรียกดู
ไอ้คว้า คว้า
กินเหมือนคนหมีเลยวะ
ผมได้กลิ่นมันไง หลีลูก没有เดี๋ยวคุณรู้อ่ะมึงจะ โอ้อากาศร้อนมากเลยนะ ลุงชัยว่าเห็ดขึ้นยังเนี่ย
ได้แล้วนะ
ได้กลิ่นมากเลยทุกคนกลิ่นมันแรงมากมันเหมือนกลิ่นขนสัตว์มาก
นี่เหลือการสู้
กระสู้นี่คืออะไรอะลุง
หมี
หมี ใช่กลิ่นเหมือนหมีจริง
อันนี้พูดจริงๆนะ
แต่เดี๋ยวหมีลงมาถึงนี่เลยเหรอลุง
มันก็ไม่แน่หรอก
ตรงๆพี่ๆผมได้กลิ่นจริงๆนะ อะไร
น้องไหม เล่นหมีที่ผาเลย
กลิ่นใช่เลยนะลุง มันลงมาที่นี่ได้เหรอ ต้องหาดูรอยเท้าลุง ผมเกรงว่าจะโดนข่วนหน้าเนี่ยอันตรายมากเลยนะ
เอ็งได้ยินเสียงเดินไหม
ได้ยินนะ
นู่นไง
ได้ยินเสียงเหรอ ตัวอะไร อะไร
หนุ่มกะเหรี่ยงหรือเปล่า
เสียงอะนะ
เออ
ตรงไหนที่ลุงเจอ
น่าจะอยู่ข้างบนนู่นแหละ
แล้วเราจะพาน้องกลับเหรอเดี๋ยวค่อยผมอันนี้ไปก็ได้นะลุง ผมพ่วงกลับก็ได้ให้ขี่หลังผม
เออ
น้องเดินไหวป่ะไม่รู้ คือน้องหนีออกมาได้แล้วเหรอลุง
เขาหนีออกมาได้แล้ว แต่การเป็นอยู่การกินอะไรพวกนี้ ไม่ค่อยสักเท่าไร
ตอนนี้ต้องพากลับไปดูแลที่บ้านเหรอลุง
เอ็งจะเอากลับไปดูแลไหมล่ะ
ก็คงต้องเอากลับไปแหละเพราะว่า ถ้าขืนให้อยู่ในป่าอย่างนี้ผมว่าไม่น่าจะใช้ชีวิตรอดหรอก เหม็นจริงนะมันเป็นกลิ่นขนสัตว์อะพี่ ผมว่า ไม่แน่นะพี่หมีอาจจะลงมาที่นี่
ไอ้หนุ่ม ไอ้แดง
ใครฮะ
นู่นไง
มาเฮ้ย ทำไมคานมาอย่างเงี้ย
เฮ้ย ทำไมมึงคานอย่างนั้นล่ะ โอ้ยไอ้แดงมาดูดิ
ใช้หนุ่มกะเหรี่ยงเหรอ
เออ
ดีๆ
มึงมาดู เฮ้ย โอ้ยเป็นไปอย่างที่คิดเลย
เฮ้ย เดี๋ยวใช่ไหม ใช่เหรอเฮ้ยใช่จริงด้วย
ใช่ดิ
เดี๋ยวทำไมผอมลงขนาดนี้ ลุงเดี๋ยวช
โอ้ย่
วยกันหน่อยช่วยกันมาพาน้องมานี่ก่อน
ไอ้หนุ่ม นั่งตรงนั้นแหละ
นั่งนะนั่ง้
โอ ยโดนยิน เออ
เป็นไงบ้าง ค่อยๆค่อยๆลงค่อยๆลง
ลุกขึ้นไอ้หนุ่ม
ลุกขึ้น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 ค่อยๆลุกกัน ค่อยๆลุก
ลุกขึ้น
ค่อยๆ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 ค่อย
โอ้ย เป็นไปอย่างที่กูคิดเลย
ๆค่อยๆ เดี๋ยวนอนตรงนี้แหละ ลุงชัยทำไงดี โอ้ย เดี๋ยวให้น้องนอนพักก่อนดีไหมเดี๋ยวเราค่อยขี่หลังกลับไม่งั้นน้อง โอ้ย เอาไงดีลุง
โอ้ย ว่ามึงต้องกลับมันไปดูแล้ว
เอากลับไปดูแลได้ตอนนี้ผมหิวข้าวมากเลยผม
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เดี๋ยวลุงจะแบกมันไปเอง
เฮ้ย ไม่ได้ลุงเดี๋ยวผมแบกเอง
มึงจะแบกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
พัดกัน เจ้ากันไป
ได้ แต่ว่าลุงชัยจะแบกก่อนเหรอ
ได้ โอ้ย เป็นไปอย่างที่คิดเลยไอ้แดง
เดี๋ยวดูร่างกายน้องก่อนดีกว่าไหม
พร้อมสูบเลย
ผอมซูบจริงนะทุกคน นี่คงจะเป็นหนุ่มกะเหรี่ยงนะครับ
ดูดิ
อุ้ย ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับพี่ๆจากอยู่กับผมเนี่ยอ้วนท้วมเลยนะแล้วดูเสื้อดิ
เปลี่ยนไปแค่ความสูง
ฮะ ผมว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะ ผมว่าผอมลงนะครับ
เฮ้ย เอาไงดีแดง
ได้น้องนอนพักก่อนไหม เป็นไงมาไงเนี่ยขั้ว
โอ้ย
หืม
เฮ้ย
พูดไม่ออก
ไอ้หนุ่มพี่เขาถามเองอะ
พูดไม่ออกมั้งลุง น่าจะหอบอยู่พี่ๆดูดิ คามาโอ้โหตัวผอมขนาดนี้เลยเหรอลุง โดนคนในเมืองทรมานแน่เลยผมว่า
กูไม่รู้หากกูรู้ กูจะจัดการให้
เอาไงกันดีลุง ก็น้องอ่ะโดนจับไปตั้งนานแล้วตั้งแต่ผมยังไม่เจอลุงชัยแล้วอ่ะ
เราแบกมันไปไหมเลยไหม
ก็ได้ลุง
เฮ้ย ไอ้นมขึ้นหลังลง ลุกขึ้น
โอ้ตัวผอมลงเยอะเลยอ่ะ
ขึ้นหลัง
ผอมลงมากเลย โอ้ย ลุงเดี๋ยวผมช่วยแบกนะ เดี๋ยวผมถือกล้องก่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมไปช่วยแบกด้านหน้านะ
ผัดกัน
ผัดกันได้เลยลุงไม่มีปัญหา เนี่ยน้องเขาเคยมาอยู่กับผมนะลุง
รู้แล้ว
อ๋อลุงรู้หมดเลยเหรอ
รู้
ตอนนั้นผมเจอลุงชัยยังไม่รู้
เจอแล้ว เฮ้ยมึงจำไม่ได้เหรอ
ผมก็ลืมไงลุงขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่เป็นไร ไม่ถือสากัน
โอ้ โดนแตน โดนอะไรนะยุงเยอะมากทุกคน ตอนนี้คันไปหมดทั้งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวทุกคนให้ลุงชัยแบกไปข้างหน้านู่นนะ ให้แบกไปสัก นิดหนึ่งก่อนทุกคนเดี๋ยวผมจะลงไปตามลุงนะครับแล้วก็ ช่วยลุงแบกนะครับทุกคน เป็นยังไงลุงชัยไหวไหม โอเคทุกคนเดี๋ยวรีบลงไปตามลุงชัยเลยดีกว่าทุกคนนะไป นี่ผมกับลุงชัยเนี่ยสลับกันแบก หนุ่มกะเหรี่ยงเนี่ย2 รอบแล้ว นะครับ เนี่ย นี่ต่อไปเนี่ยผมจะแบกกันอีกทีหนึ่งนะพี่ๆนะจะลงไปแบก ด้านล่างนู่นคิดว่าอีกไม่ไกลคงจะถึงนะครับ
ไอ้หนุ่ม ใจแข็งไว้ก่อน เดี๋ยวพาไปถึงบ้านลุงหาอะไรให้เองกิน เดี๋ยวให้พี่แดงเขาหาอะไรให้เองกิน
ได้ลุงเดี๋ยวผมหาให้
ยังไง รีบกลับก่อนไหม
เดี๋ยวผมขอนั่งก่อนได้ไหมผมแบกเมื่อกี้เหนื่อยมากเลย เดี๋ยวผมต้องแบกต่ออีกเนี่ย โอ้ลุงแบกคนคนหนึ่งในป่านี่ไม่ธรรมดาเลยนะลุงชัย ฮะ ลุงชัยเป็นว่าไงอะ แบกคนคนหนึ่งในป่าเนี่ย
รู้เหมือนกัน ก็ตามเนื้อผ้าเลย
ทุกคนนี่ตอนนี้เราลงมาไกลมากๆแล้วนะ นี่เหมือนจะ ใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วมั้งลุงชัย
ใกล้แล้ว
ได้ยินเสียงรถอยู่เนาะ
ใกล้แล้ว
ใกล้ถึงยังลุงชัยคิดว่า
ใกล้แล้วเพราะว่าได้ยินเสียงรถแล้ว
ใช่ใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวผมจะเป็นคนพยุงแบกน้องต่อเองนะ ลุงชัย
โอเค
งั้นเดี๋ยว โอ้ยมีเสียงรถเรียกคนมาช่วยได้ไหมลุง มาลุง ว่ารบกวนลุงถือให้ผมหน่อยได้ เดี๋ยวผมจะแบกน้องเองผมจะแบกน้องต่อละ เอาลุง โอ้ยใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วมั้งมีเสียงรถแล้ว เอาพ่อไม่ต้อง เอาพ่อ
ทุกๆคน ตอนนี้ แดง จะแบกหนุ่มกะเหรี่ยงลงไปแล้วนะ เหมือนกับว่าเราจะใกล้ถึงหมู่บ้านแล้ว เพราะว่ามีเสียงรถ ถ้าลุงถือผิด ก็ลุงก็ต้องขออภัยด้วยนะ
จับไว้พ่อจับไว้ อีกนิดเดียวลุงจะถึงมอเตอร์ไซค์ละ
เอ้ย ถึงแล้วมั้ง
ใช่ลุงเดี๋ยวให้น้องขึ้นรถดีกว่านะ เมื่อเช้าเราผมจอดรถไปด้านหน้านู่นน่ะลุง
ไหน
นั่นขี่ซาเล้งนะ ลุงรู้จักซาเล้งไหม
ไม่รู้ เยทีญาบ้า จินนักปือบ้า ตะวิตะบวยซะ กีแค่ ตุยตะว่าพูลี่ เขตุกเวอบะมีมันนี่นะกว่า
มีรถมาจอดหลายคันเหมือนกันนะ
นี่เหรอ
ข้างหน้าลูก เนี่ย บอกคนคนอยู่ในป่าไม่ธรรมดานะลุงนะ พ่อ อ่ะค่อยนั่งจับมันนะ ค่อยนั่ง ค่อยนั่งค่อยนั่ง ลุงอยู่ห่างๆผมหน่อยเดี๋ยวผมจะเปิดให้เอานี่นะ ผมจะขับรถเอง
นี่กินแต่พูดแต่ลีเลยปะ
ฮะ
ถือ
โอ้ยอะไร โอ้ยช่วยอะไร
เวแต่พ่อคุณนี่
แลมานี่มา
อี
พอดี ทุกคนดู รูปทรงหนุ่มกะเหรี่ยง ผอมแห้งไม่เหลือซ้อนเลยนะ โอ้โห เห็นแล้วน่าสงสารมากนะครับ ดูดิ ผอมมากนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้รอ ลุงชัยเนี่ยขึ้นไปเอาของด้านบนก่อนนะครับ ระหว่างนี้คงต้องรอลุงชัยขึ้นไปเอาของก่อนเหมือนจะลืมของไว้ด้วยนะครับเมื่อกี้แกบอก นะครับ ครัวไหวเปล่า เมื่อกี้ ฮะ คุณไม่ออกอีก มานั่ง เดี๋ยวระหว่างนี้รอลุงชัยลงมานะครับทุกคน เหนื่อยบอกไม่ถูกเลยนะครับ น้ำมาเกียร์ขวาหน่อยละ ฮะ ฮะ ไหวละ เอ้ยโอ้ลูกเนาะเอาบะหมี่อะ ทุกคนเขาบอกน้องบอกว่า อยู่นู่นนี่ข้าวไม่ได้กินเลยนะครับ เขาบอกว่าน้องบอกว่าที่นู่นยังโชคดีนะครับที่แบบยังมีคนใจดีเนี่ยคอยนำของกินมาให้นานทีนะครับพี่ๆส่วนมากเนี่ยมีแต่น้องเนี่ยโดนคนทรมานนะครับ คือรอดออกมาได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะ เอ็งอยากจะแก้แค้นไหม ฮะ เอ็งอยากแก้แค้นไหม อยากใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะพากลับบ้านนะ รอก่อนนะรอลุงชัยก่อนนะ ใจเย็นๆเดี๋ยวพากลับ รอลุงชัยก่อนแป๊บนึง ฮะ รอลุงชัยก่อน โอ้ทุกคนเราดูขาดิ โอ้โหตุ่มเติมเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้ คันยังบอกไม่ถูกเลยนะครับ ลุงชัย ลี โอเคเลย ทุกคนเหมือนลุงชัยจะมาละได้ยินเสียงเดินนะครับ ดูดิ โอ้ลุงชัยดูหน้าเขาน้องผอมลงมากเลยนะ แต่ตอนแรกอยู่กับผม
มอ
ฮะ
มอ มอสลิ
มาสลิ
เออ
คืออะไร
โอ้ยขับรถ
ขับรถ
เออ
โอเค ลุงอาถือให้ผมหน่อย
กูขับไม่เป็น
ลุงถือดีๆนะ
เออ
ขึ้นลง
ถ้า เควตัวเคว ว่า เควอย่าล่อออกมามีแบบ
คุยแล้ว
เก้
นี่นะแม่อู้เดียว นี่ผมยืมรถเขามาเลยนะลุงรถผมไม่มีวันนี้
เควอย่าล่อ เควตัวเคว
โอ้ไกลเหมือนกันนะลุง รถอยู่ตั้งแต่เขาลุงเนี่ยอ้อมไปหาน้อง ถ้าไม่เห็นว่าน้องแบบเคยอยู่กับผมจริงๆนี่ ผมไม่มาช่วยขนาดนี้หรอกลุงนะ
เออตา
ไม่ค่อยมีแรงลุง หลังก็แบน โอเค ลุงชัย เดี๋ยวผมก็คงจะต้องขอเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะกลับไปดูแลน้องกันอีกต่ออีกยาวเลยข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยตอนนี้
เออ
ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายครับ
กีฬา